สวัสดีทักทายตอนเย็นครับ สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าว ณวัฒน์ Channel ครับ พอกัน เป็นยามแลงของมื้อวันศุกร์ที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ คลิปนี้พาทุกคนมาเลี้ยงควายเหมือนเดิมครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาสองนาทีนะครับ ผมยังอยู่อยู่ ยังอยู่ในป่าอยู่นะครับ ยังอยู่โคกอยู่ บ่ทันได้เอาเพิ่นเข้าคอกนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่นกำลังกินหญ้าดีนะครับ อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ พูดอะ อ้วนคักครับทุกคน อ้วนแห้ง อ้วนร้ายครับ โอ้ ตุกปุกอยู่ กินอีหลากิน หากินไปหากินหญ้าเด้อ กินหญ้าอีหลากินหญ้านะครับ บรรยากาศก็ประมาณจังซี่แหละครับ เพราะว่า เพราะว่ายังติมเพิ่นเย็นนะครับ ช่วงนี้เพิ่นเย็น มันก็สิกินดีนะครับ เพิ่นบ่ฮ้อนนะครับ แต่ว่ายามนี้เป็นยามที่มี มีแมลงนะครับ มีเดือก อ่า ดูดเลือดนะครับ มันก็สิรำคาญแน่นะครับ นะครับ ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าไปนะครับ อ้วนบ่ครับทุกคน ยามควายผม ยามแรกมันก็สิจอยธรรมดานะครับ แต่ว่าเริ่มเข้าหน้าฝน คุณนะทุกคนเบิ่งเอา กลมบุรูดอยู่ ปานสร้างครับ ปานสร้าง เนี่ยเนาะทุกคน <laughs> โอ้ อันนี้ตัวนี้เพิ่นมีลูกนะครับ เพิ่นเลยเบิ่งอ้วนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวอื่นครับ นี่ตัว ตัวนี้ก็อ้วนเหมือนกันนะครับ นี่ นี่ตัวผู้ครับ ตัวผู้ นี่ ตัวผู้นะครับ น่ารัก ตัวนี้น่ารัก นิสัยดี นิสัยดี หูความนะครับ รู้ความด้วยนะครับ ตัวน้อยนะครับ ตัวนี้ก็อ้วนจุกปุกเลย ปกติตัวผู้จะบ่อ้วนซ้ำตัวแม่เลยครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่นอ้วนนะครับ เหลืองอุ้ยนะครับ อื้อ พุ่นละ เงาหางเพิ่นว่าไงนี่นะครับ ทุกคน เงาหางเป็นไงเลยพุ่นละ ครับ อ้วนจุกปุกนะครับ อ้วนมากเลย กินยาดีน้ำ นิสัยดีครับ นิสัยหูดี อืม ก็นิสัยดีนะพวกเราเนาะ นิสัยดีครับ นิสัยดี <laughs> ยังบ่ทันได้สนข้าวนะครับ ยังบ่ทันได้ไอ้น้ำเห็นนะครับ เพิ่นก็ให้จับนะครับ เป็นตาง่ายอยู่นะครับเนาะ เป็นตาสนง่ายอยู่ บ่คือตัวนี้นะครับ จะอ้ายเพิ่นนี่สิยากแน่นะครับ ตัวนี้เนาะ อ้ายเพิ่น เป็นตาสนยากนะครับ ตอนสนข้าวนี่ โอ้ สิล้มสิตายนะครับ ย่านแห้งนะครับ เป็นย่านนะครับ ควายเถิกตัวนี้เนาะ นี่ครับ ตัวผู้ ผู้สองตัว ตัวเมียสองตัวนะครับ วันนี้จะสูงนะครับ สูง ควายผม ผมเคยบอกนะครับ ว่าผมสิเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ บ่เคยใส่อัน มันอิหยังนะครับ บ่เคยใส่อิหยังเกาะ ห้องอาหารนะครับ อ้าว มาผมก็ดึงเสือกนะครับ แล่นไปดึงเสือก <laughs> ครับ ดึงไว้ ดึงไว้ อีหลาดึงไว้ เร็ว ดึงไว้ บ่หันไปเร็ว ดึงไว้ ตั้งแต่มันดึงไว้นะครับ ดึงจนควายไปบ่ได้ ได้ดึงแบบลุ่มดึงนะครับ ดึงเสือกไว้ มาก็ได้ กษัตริย์เลี้ยงนะครับเนาะ มันก็อยู่น้ำกัน มันก็ถือกันหักกันนะครับ เลี้ยงมาแต่น้อยๆใส่กันเนาะอันหมากะมาหมามาใหม่นะครับก็มาเลี้ยงใส่กัน ตัวตัวแม่เฒ่ามันจะบ่มักหมานะครับแต่ว่าถามมาเลี้ยงใส่กันแล้วเพิ่นก็ถือกอยู่นะครับเพิ่นก็ถือว่าโอเคอยู่ดีอยู่นะครับเพิ่นก็บ่อัน บ่อันนี้ปานใดตะกี้เพิ่นสิบ่มักหมานะครับ เห็นหมาตัวใดเพิ่นก็ซนนะครับบ้านซุมื้อนี้ ก็ตัวนี้ตัวตัวลักกี้ก็สิมาอยู่นำนะครับ นี่เห็นว่ามันก็สิมาหยอกสิมาดึงเสือกนี่จังซี่ครับก็เลยถือไปแล้วนะครับถือกันไปเลยนะครับดึงเสือกไว้ <laughs> ดึงเสือกไว้นะครับตัวนี้ ดึงไว้นะครับ ทั้งเทียมันก็สิมาดึงนำกัน สามสี่ ตัวนะครับ นี่ครับมันจะดึงจะดึงซอยกันแล้วครับนั่น <laughs> อันตั้งเทียผมผูกผูกไว้อยู่อยู่หลักนะครับอยู่อยู่หลักกลางให้นางเสียมันก็มาแก่นะครับหมามันก็มาแก่เสียกควายผมออกนะครับมันจะหัวขยังตั้งเทียมันก็มาแก่ให้กัน มันก็มีโมเมนต์ซอยเหลือกันให้กัน นะครับบรรยากาศกะ นี่สิครับบรรยากาศกะ กำลังจะมืดมากนะครับโบนโบนพุ่นละโอ้เพิ่น เพิ่นดึงยางคักนะครับเติมดำนะครับ <laughs> เล่นกับเชือกนะครับ ดึงไว้นะครับมันดึงไว้บ่ให้บ่ให้มันยางไปนะครับบ่ให้ควายยาง มันจะมีอีกอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ไปนะครับตัวสีดำนะตัวดำๆนะครับ ตัวเป็นตัวตัวใหญ่เลยนะครับสิผ้าผ้ามูดึงไว้นะครับนั่นมันย่างกับยางไปน้ำควายเสร็จแล้วครับแล้วก็ดึงไว้ ไม่ควายยางไม่ควายวิ่งนะครับ กินดีครับกินยาดีเปลาปะจังไรก็ไว้เด้อ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ <laughs> ไปหาดึงไว้นะครับตัวดำๆนี่ไปหาดึงไว้ ไปลาปะ ไปหมูหมูหมูหรือช้างเนาะนี่เนาะเป็นช้างใช่ไหมเป็นช้าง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 ไปลาเนาะไป เดินเดินลูกไปลงน้ำแล้วก็เขาคอกเข้าคำแล้วเดี๋ยว คำแล้วนะครับ มือจะมากินใหม่ ตัวนี้ครับเป็นตัวเมียสีสวยงามครับ ถ้าเป็นตัวเมียจะสวยงามมากนะครับตัวเล็กๆแล้วก็ตัวแม่ใหญ่เพิ่นนะครับ ตัวแม่เฒ่าเพิ่นแม่เฒ่า คันบางบางแดงคันหญ้าบ่อึดนี่อ้วนนะครับอันนี้เพิ่นบ่มีหญ้าตอนแรกนะครับมันก็เลยจอยน้อยนึงนะครับตามธรรมชาติของเพิ่นเนาะ นะครับเพิ่นก็กำลังสิกลับขึ้นมานะครับ กลับมาอ้วนมาพี่คือเก่าแล้วนะครับ เป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะครับหญ้าก็เริ่มบ่อึดแล้ว เพิ่นเฒ่าแล้วนะครับ กินหญ้าดีนะครับกินหญ้าดีจังนั้นก็อ้วนไปกินน้ำนี่ก็เต็มจุ่มบุ่มนะครับทุกคน อย่าดึงพี่หลาอย่าดึงพูดแล้วครับมันดึงเสือก ดึงเขายังเขาย่อไปนะครับ นะครับ ทางนี้จึงจะแจ้งนะครับบางหารมันเยอะมันอันอันนี้แสงนะครับ ย้อนแสงนะครับ นี่แหละครับทุกคนบรรยากาศกาจังซี่ละ นี่ครับมันก็สิได้เวลามันก็สิไปเองเพิ่นนะครับมันก็สิไปหาหม่องลง ห้วยก็อยู่ข้างๆครับนี่ห้วยนี่ครับน้ำห้วยแต่ว่าต้องไปลงอีกหม่องนึงนะครับมันลงอยู่บ่ได้นะครับ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าว ณวัฒน์ในเด้อครับ บ่าว ณวัฒน์ Channel นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นำนะครับ เป็นว่าเจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เอาไว้สามีก่อน เจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม